ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์ค่ะรองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโสภาและคุณพิชยุทธค่ะ
ครับผมสรุปช่วงนี้ทองเขาจะเลือกข้างไหนดีครับจะเลือกตัวเลขเศรษฐกิจหรือจะเลือกราคาน้ำมันดีเมื่อวานลงตามราคาน้ำมันมาเยอะเลยครับ
คืออย่างที่บอกคือช่วงนี้เนี่ยทองคำเนี่ยอยู่ในช่วงไซด์เวย์เพราะว่าทิศทางของทองคำก็ยังไม่ได้สดใสชัดเจนว่าเศรษฐกิจจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานเหมือนกับจะดีก็ยังไม่ดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันมันไม่มีอะไรที่เป็นตัวตอบโจทย์ได้เลยเพราะฉะนั้นทองคำก็คงจะปรับตัวไปตามกระแสที่อะไรเป็นกระแสที่มาแรงอย่างเช่นเมื่อวานนี้จะมีการปรับตัวของเอ่อเอ่อการสำรองน้ำมันของ อี ไอ เอ ซึ่งผลการประกาศออกมาเนี่ยทางโพลรอยเตอร์มีเอ่อมี expect ไว้ประมาณ สองจุดหก ล้านบาร์เรลแต่ผลปรากฏการประกาศตัวออกมาเนี่ยการสต็อกน้ำมันเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลซึ่งก็ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำก็ถูกกดดันตามน้ำมันลงมาทองคำย่อลงมาจาก หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยลงมายืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อเช้านี้แต่ก็มีแรงกดดันขายทำกำไรลงมาเป็นระยะระยะลงมาทำโลอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ก็มีแรงซื้อจากซีกเอเชียซึ่งซึ่งเป็นการซื้อ physical ขึ้นมาเนี่ยทองคำตอนนี้ก็กลับสามารถกลับมายืนอยู่อยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้นักลงทุนต้องจับตามองว่าวันนี้เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขสองตัวซึ่งค่อนข้างมีนัยยะกับทองคำเหมือนกันก็คือการจ้างงานเอ่อเอ่อ การจ้างงานของอเมริกาเนี่ย
ครับ
ว่าจะมีเอ่อคนเคลมมากขึ้นไหมถ้าปริมาณการเคลมมากขึ้นก็อาจจะทำให้ทองเอ่อกดดันเอ่อทำให้ทองคำสามารถปรับตัวมาเอ่อสูงขึ้นแต่ถ้ามีคนเคลมน้อยน้อยลงก็จะกดกดดันให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะ
ค่ะและอีกหนึ่งตัวเลขที่ต้องติดตามคือตัวไหนคะ
ตัว จี ดี พี ไตรมาสสี่เป็น Final จี ดี พี ถ้าผลออกมาอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าจะค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยอาจจะอาจจะทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นอีกเหมือนกันค่ะ
ครับผมนั่นแปลว่าโอกาสจะขึ้นจากข้อมูลทั้งสองตัวที่เรามีการคาดการณ์กันล่วงหน้าเนี่ยมากกว่าโอกาสจะลงแล้วครับคืนนี้
ค่ะ
เอ่อเราเชื่อว่าตอนช่วงประกาศน่าจะมีการเหวี่ยงเพราะฉะนั้นเรามองว่า ถ้านักลงทุนที่ต้องการที่จะซื้อเนี่ยจุดรับจุดแรกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำแล้วก็จุดที่สองเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสี่พัน กับเจ็ดสิบ บาทต่อบาททองคำสองจุดนี้น่าจะตั้งรับไว้ก่อนเพราะเชื่อว่ามีโอกาสที่จะลงลงไป rebound ลงไป test แตะแนวรับก่อนที่จะ rebound กลับขึ้นมาแล้วเราเชื่อวันนี้เนี่ยน่าจะกลับไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ
ครับผมถ้าอย่างนั้นนักลงทุนที่ฟังกลยุทธ์นี้แล้วก็ลงไปบิดรอไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับทั้งสองจุดเลย
ใช่ค่ะเราเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสที่จะลงไปแตะเพราะว่าเอ่อทองคำหลังจากที่เอ่อขึ้นไปทำไฮแล้วเนี่ยแล้วย่อลงมาสังเกตได้ว่าการลงเนี่ยก็จะลงไม่ค่อยลึกหรือว่าลงจะเป็นเป็นการลงในช่วงอเมริกาซึ่งช่วงนั้นเนี่ยตลาดน่าจะบางกว่าตอนช่วงช่วงเอเชียเพราะฝั่งเอเชียจะมีนักลงทุนทางจีนทางอินเดียหรือทางเอเชียทั้งหลายที่ซื้อเป็นพวก physical อยู่มันก็สามารถที่จะพยุงราคาทองคำไม่ให้ถูกกดดันลงไปเยอะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลังจากที่ตลาดอเมริกาเปิดเนี่ยน่าจะมีการเทขายทำกำไรออกมาระยะหนึ่งก่อนที่จะปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ช่วงนี้ลงทุนระยะสั้นๆ ตามกรอบแนวรับแนวต้านที่คุณพวันให้ไว้ก่อนนะคะ
ค่ะจนกว่าทิศทางทองคำจะสดใสมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับคุณพวัน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ที่ทางราคาทองคำในวันนี้ยังคงเป็นไซด์เวย์ตามกระแสอยู่นะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้เรื่องของการรายงานสต็อกน้ำมันนั้นพุ่งเกินคาดทำให้ราคาน้ำมันก็ปรับตัว ติดลบลงมาแล้วก็ทำให้ราคาทองนั้นดิ่งลงมาด้วยนะคะ วันนี้มีแรงซื้อรับกลับมาที่ช่วงประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ได้อีกครั้งหนึ่งคุณประมาณบอกว่าแนวรับนั้นใจเย็นๆนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ เป็นแนวรับแรก แนวรับที่สอง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง รอที่จะขึ้นไปขายทำกำไรแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง